ผมยืนอยู่หน้าห้องบรรยาย ใบปริญญาโทบริหารธุรกิจของผม ถูกแขวนอย่างภาคภูมิใจบนผนังห้อง ทำงานนักศึกษาของผม ต่างก็กระตือรือร้นที่จะเรียนรู้และพร้อมออกไปพิชิตโลกธุรกิจ พวกเขาตั้งใจฟังพูดทุกคำ ชีวิตช่างดีจริงๆ ผมทำความฝันวัยเด็กสำเร็จแล้ว หรือว่าสำเร็จแล้วจริงๆ ความเจ็บปวดที่คุ้นเคยในอกของผมกำลังบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป ใช่ ผมประสบความสำเร็จ ใช่ ผมเป็นที่เคารพนับถือ แต่ผมรู้สึกเติมเต็มแล้วจริงๆหรือ เสียงเล็กเต้งในใจผมโหยหาบางสิ่งที่มากกว่านี้ บางสิ่งที่จับต้องได้ ผมโหยหาความตื่นเต้นในห้องประชุม ความเร่งรีบของการปิดดีล โลกวิชาการที่เต็มไปด้วยกรอบทฤษฎีและสถานการณ์สมมติ เริ่มที่จะทำให้ผมรู้สึกอึดอัด ผมต้องการนำความรู้ของผมไปปฏิบัติจริง เพื่อทดสอบทักษะของผม ในโลกแห่งความเป็นจริง โลกธุรกิจต้อนรับผมอย่างอบผมบวกกับประสบการณ์การสอน ทำให้ผมเป็นที่ต้องการตัวสูงไม่นาน ผมก็ได้ตำแหน่งผู้จัดการที่บริษัทข้ามชาติแห่งหนึ่ง เงินเดือนของผมเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่า ชีวิตเต็มไปด้วยการประชุมการนำเสนอและเต้นใต้ ความตื่นเต้นในช่วงแรก ช่างหอมหวาน ผมได้ทำงานที่ผมใฝ่ฝัน ได้ใช้ความรู้วางกลยุทธ์และนำทีมเวลาทำงานที่ยาวนาน และแรงกดดันมหาศาลปีระเภทเทล เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเกม เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความทะเยอทะยานสู่ความสำเร็จ รอยร้าวเริ่มปรากฏการทำงานเป็นเวลานาน เริ่มส่งผลกระทบการนอนหลับกลายเป็นของฟุ่มเฟือย ที่ผมไม่สามารถหาได้ สุขภาพของผมแย่ลงแรง กดดันที่ครั้งหนึ่งเคยน่าตื่นเต้นกลับกลายเป็นน้ำหนักที่กดทับจนหายใจไม่ออก ผมที่เคยสดใสและมีชีวิตชีวากลายเป็นคนเครียดและหงุดหงิด ง่าย ชีวิตส่วนตัวของผมแย่ลง ความสัมพันธ์เริ่มแตกหัก มิตรภาพเริ่มจืดจาง ผมถูกกลืนกินโดยงานของผมชีวิตของผมหมุนรอบตัวเลขในกระดาษ และรายงานประจำไตรมาส ผมตระหนักได้ว่าราคาของความทะเยอทะยานนั้นสูงกว่าที่ผมคาดการไว้มาก วันหนึ่งขณะที่ผมกำลังจ้องมองออกไปนอกหน้าต่าง มองดูเมืองที่อยู่เบื้องล่าง ผมก็เกิดความคิดขึ้นมา นี่ไม่ใช่ชีวิตที่ผมวาดฝันไว้ นี่ไม่ใช่ตัวตนที่ผมอยากจะเป็น เงินทองยศถาบรรดาศักดิ์ความสำเร็จที่คนอื่นมองเห็น ทุกอย่างมันดูไร้ความหมาย ผมโหยหาอิสรภาพความเป็นอิสระชีวิตที่ไม่ธรรมดาในวันนั้น ผมตัดสินใจลาออกจากงานโดยไม่มีแผนสำรองใดๆ ผมตัดสินใจก้าวกระโดดด้วยความเชื่อความกลัวนั้นชัดเจน แต่ก็ถูกบดบังด้วยความรู้สึกโล่งใจ ผมเป็นอิสระแล้วในที่สุด ผมตัดสินใจลาออกจากงาน และกลายเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ความอิสระของถนนที่เปิดกว้าง และความเรียบง่ายของงานทำให้ผมรู้สึกเติมเต็ม อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ผมพบความสุขในปฏิสัมพันธ์เล็กๆกับผู้โดยสาร และความตื่นเต้นในการนำทางผ่านถนนที่คึกคักของเมืองเส้นทางใหม่นี้ แม้จะไม่คาดคิดกลับกลายเป็นบทที่มีค่าที่สุดในชีวิตของผม